และเราก็เชื่อว่าความรู้ต่างๆที่ท่านจะได้รับไปจะมีประโยชน์ในการทำงานของท่านในอนาคตต่อไป วันนี้กับงานนวัตกรรมกรุนด์ฟอสกับประสิทธิภาพประหยัดพลังงานเปลี่ยนผ่านสู่ความยั่งยืนขอบพระคุณค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ในงานสัมมนา GRUNDFOS ที่ Minsen กับ GRUNDFOS ร่วมกันจัดให้กับลูกค้าเราเกี่ยวกับเรื่องการประหยัดพลังงาน เรื่อง Net Zero ที่ก็ทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยมันใกล้เราเข้ามามากขึ้นทุกทีนะ
Net Zero เนี่ยนะฮะมันก็เป็นเทรนด์ที่ทั่วโลกนะฮะให้ความสำคัญกับตัวนี้
ทั่วโลกเนี่ยเขาตกลงกันไว้ว่าจะไม่ให้อุณหภูมิภาคพื้นของโลกเนี่ยสูงไปมากกว่า 2 องศาเซลเซียส
โลกเราเนี่ยร้อนขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ทุกคนออกไปก็เจออุณหภูมิ 40 องศาแล้วนะคะ แล้วคิดดูว่าในอีก 10 ปี 20 ปีข้างหน้าลูกหลานของเราจะอยู่ในโลกนี้ได้ยังไง ถ้าเราไม่เริ่มต้น Net Zero ตั้งแต่วันนี้นะคะ
บริษัทให้ความสำคัญกับ Net Zero อยู่แล้ว ก็คือเรามองว่าบริษัทเนี่ยทำธุรกิจเพื่อความยั่งยืนของประชาชนเนาะเราก็สรรหาผลิตภัณฑ์ที่เข้ามาช่วยลดโลกร้อนในตรงนี้นะคะ Product ที่น่าสนใจที่ Minsen มีอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยของ Product GRUNDFOS ปั๊มน้ำก็เป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่เรามองว่าสามารถช่วยลดพลังงานตรงนี้ได้
คือปั๊มบางไฟที่ขนาดมันใหญ่เนี่ยเราก็ไม่ต้องแบกมาเราสามารถ ให้ลูกค้าดูผ่าน AR ได้ ทันสมัยครับละเอียดมากความคมชัดสูง
ของเราก็จะเป็น High Efficiency นะครับผม Standard ตอนนี้เรามอเตอร์เป็น IE 3แล้วนะครับผมค่อนข้างประหยัดพลังงานและมีคุณภาพสูงนะครับผมเรามี Digital Solution เนาะมี Network ในการ Control
ครับคือแผนที่เคยวางไว้อยู่ก็ยังดำเนินการอยู่เพราะว่า Digital Solution เนี่ยผมจะเอาไปใช้กับงานผมเนี่ยได้หลายฟังก์ชันมาก
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ถ้าตัวเนี้ย เป็นบลูทูธใช่ไหมพี่เดินถือมือถือมาอันเดียว กดปุ๊บต่อปั๊บพี่สามารถรู้ได้เลยว่าตอนนี้ปั๊มทำงานเท่าไหร่
ผมรู้สึกว่าปั๊มน้ำเนี่ยมีนวัตกรรมที่ดีมากกว่าที่เราคิดนะฮะ โดยเฉพาะกับแบรนด์กรุนด์ฟอสนะครับผม มันเหมือนกับว่าเป็นการใส่ความคิดสร้างสรรค์ลงในปั๊มนะฮะ เพื่อให้ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถใช้งานได้ง่ายขึ้น คือเป็นแบรนด์ที่สามารถช่วยลดโลกร้อน และก็ประหยัดพลังงานได้ แต่ละ service ที่ Minsen service ให้เราเนี่ยก็เป็น service ที่ดีแล้วก็ตอบโจทย์เราเป็นอย่างมากนะครับผมทำให้เราสามารถเสนอลูกค้าได้ง่ายขึ้น
บริษัท GRUNDFOS เองเนี่ยก็มีความตระหนักมาก ๆ เลยเกี่ยวกับเรื่องการลดโลกร้อนและการลดคาร์บอน มีการปรับปั๊มน้ำเนี่ยให้ทันสมัยอยู่เสมอ เรามีในเรื่องของ e-pump เป็นปั๊มที่สามารถประหยัดพลังงาน ปรับรอบในการใช้งานได้ตามความต้องการของการใช้น้ำจริง ๆ สามารถประหยัดพลังงานให้กับทางไลน์เครื่องจักรไลน์อุตสาหกรรม การผลิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Min Sen Machinery Improving People's Lives.